สวัสดีครับทุกคน นี่ใคร
อันนี้ตามมาช่องใหม่
พูดกับแม่หน่อยเดี๋ยวแม่ดูด้วยเนี่ย มีความสุข
เอาไว้ทักทายแม่หน่อย
มีความสุขไหม
<laughs> พาลูกสาวเข้ามาทรมานนะคะทุกคน อันนี้เป็นการ camping ครั้งแรกของเรานะคะทุกคน ฝากติดตามช่องเราเยอะๆด้วยนะคะ ตอนนี้เรามา camping ที่เขื่อน อะไรนะ
เขื่อนภูมิพลแม่
เขื่อน
ไม่ใช่
อะไรเซียน
วังซ่านวังซ่าน
เขื่อนวังซ่านจังหวัดลำพูนนะทุกคน อันนี้คือสปอตไลท์นะคะ นี่สว่างมากทุกคน เดี๋ยวให้ดูมุมกว้างนะคะ ตอนนี้มันมืดแล้วนะทุกคน มันก็จะไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะถ่ายให้ดูใหม่ เด็กๆกำลังจะกินหมูกระทะกันอยู่ เดี๋ยวขึ้นไปบนบ้านนะคะ
แม่ปลาใส่เหรอ
ฮะ
ปลา
ยังไม่ใส่ใส่อยู่
ใส่เป็นอย่างนี้เหรอ
แล้วนี่ลงก่อนนี่ก่อน
เดี๋ยวพาไปดูภายในรถนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะทุกคนนอนแบบสะดวกสบายมากนะคะ ห้องนอนแบบ กว้างนี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะถ่ายให้ดูตอนกลางวันอีกทีหนึ่งนะคะ
มันก็เขาไม่ได้ซอยให้หรอ
มันไม่เหมือนวันนั้น
เราเพิ่งมาถึงแล้วก็กางเต็นท์ทุกคน
ทำไมมันซื้อไปถามเขาแล้วเขาว่าไง
เราเพิ่งมาถึงแล้วก็
ไม่มีเหมือนทุกอย่างมาดูวัน
กางเต็นท์เพิ่งเสร็จนะคะ เด็กๆก็กำลังเพิ่งกินหมูกระทะกัน นี่นะคะ กำลังกินกันอย่างอร่อยนะคะเพิ่งมาถึงนะทุกคน
กินด้วยกันไหมครับเพื่อนๆ พูดกับเพื่อนๆมาเหรอ
ใช่เพิ่ง
กินด้วยกันไหมครับเพื่อนๆสบายพูดหรือสบายคนเดียวกินด้วยกันไหมครับเพื่อน
นี่สปายนะ
นี่คือ
สมาชิกใหม่
สมาชิกใหม่นะคะของรถบ้านเคลื่อนที่ Family on Tour นะคะ บอกคุณแม่ด้วยนะคะถ้าคุณแม่ดูอยู่นะคะ
แม่วันนี้จะนอนแอร์นะ มีแอร์ด้วยให้ลูกให้ FC ดูสิ
เดี๋ยว เรายังตรงนี้คือเรากำลังกินข้าวนะทุกคนเดี๋ยวเราจะกางเต็นท์นะคะแล้วก็มีแอร์นะคะตรงนี้จะเปิดแอร์นะคะทุกคน
เป็นที่นอน
นะคะมีแอร์เคลื่อนที่นะคะแล้วก็
ทำไมอยู่บ้านน้องไม่เห็นได้นอนแอร์เลย
นี่ก็เป็นห้องนอนอีกห้องนึง แล้วห้องนู้นก็เป็นอีกห้องนึงทุกคนกว้างมากค่ะ ห้องน้ำก็สะดวกสบายนะคะเดี๋ยวเปิดไฟให้ทุกคนดูกันนะคะ คือดีงามมากได้บรรยากาศมากทุกคนนี่นะคะในห้องน้ำนะคะมีไฟทุกอย่างฝักบัวน้ำสะดวกสบายทุกคน
เฮ้ยอย่างกับผมไปเลย
เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศเนาะ
แล้ว
อินเสิร์ตแบบมุมประมาณนี้
เอาปลาร้ามา
เด็กๆก็กำลังกินข้าวกันอยู่กินหมูกระทะนะคะ
มีมะละกอด้วย
อินเสิร์ตให้ดู กว้างทุกคนอยู่แบบสะดวกสบายเลย 5-6 คนนี่คือสบายเลยทุกคน วันนี้อาหารที่เราเตรียมมานะคะก็มี ผลไม้มีน้ำนะคะมีขนมนะคะ ขนมปัง
มีไหม
นะคะมี เยอะแยะนะคะทุกคนแล้วก็นี่ในตู้นี้แช่นี่เยอะนะคะอาหารมันมืดนะทุกคน นะคะภายในรถนะคะมันก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเปิดไฟให้ดู นะคะ
ปลาไม่กินหม่าล่าเหรออันนี้คือบล็อกใช่ไหมไม่
นี่คือ ภายในนะคะทุกคนยามค่ำคืน อาหารการกินเพียบเลยนะคะทุกคนมีขนมนะคะ มีผลไม้มีน้ำนี่ ในตู้แช่นะคะมีหมูมีอะไรเยอะแยะนะคะทุกคน ห้องน้ำก็สะดวกสบายนะคะ
ใช่
น้ำนี่คือไม่ต้องห่วงอาบได้ 5-6 คนนะคะแบบ
ยังไม่ได้กิน
ไม่ต้องห่วงซักผงซักผ้าอะไรได้หมดนะคะส้วมเสริมดีหมดนะทุกคน
นักหน่อยเถอะเดี๋ยว
วันนี้เราเอาน้องเหมียวมาด้วยนะคะน้องเหมียวนอนอยู่ที่ตรงนี้
ผมเรามีมุ้งลวด เอาผ้าห่มผืนบางเขาใส่ข้าง
ตอนนี้อยู่เหมือนกันนะไปเนาะ
นะคะ
อยู่ด้วยกันเนาะ
นี่
ที่เหมือนบ้าน นั่งก็จะมี
พัดลมนะคะ
มีเซ็ตน้ำห้อง
ที่นอนไม่ต้องห่วงผ้าห่มนี่แบบเยอะมากใต้ที่นอน ใต้เตียงนะคะผ้าห่มเยอะมาก 5-6 ผืนนะทุกคน ที่นอนปิกนิก camping อีกเยอะเลยนะคะแล้วก็ เด็กๆก็ มีความสุขกันนะคะกำลังกินหมูกระทะ
สวัสดีครับผมมากัน
นี่นะคะแล้วก็ตรงนี้เราก็จะ กางเต็นท์นะคะด้านนอกนี่เราจะกางเต็นท์แล้วก็ติดแอร์มันมีแอร์เคลื่อนที่อยู่นี่เนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะ insert ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะทุกคนตอนนี้
แม่วันนี้ฝนจะตกไหม
มันมืด ไม่แน่ใจนะ แต่ไม่ต้องห่วง เพราะเราเตรียมพร้อมมาแล้ววันนี้
สวัสดีครับตอนนี้ก็ถึงช่วงเย็นแล้วนะครับอาบน้ำเสร็จแล้วก็มากินนี่ครับน้ำอัดลม
ใช่แล้วหลังจากที่เรา camping ด้วยกัน
ไม่บอกสปอนเซอร์นะ เดี๋ยวมาสปอนเซอร์เองนะ
ใช่
ปิดไว้ก่อน
คือเราแบบว่ากินหมูกระทะกันเสร็จแล้วนะคะทุกคนตอนนี้คือได้เวลาของ เด็กๆที่เขาจะพักผ่อนนะทุกคนเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูนะคะว่าห้องนอนของเด็กๆเป็นยังไงนะคะ ไปเลยอันนี้คือในส่วนของห้องตรงนี้ไม่มีใครนอนอ่ะ
อันนี้เป็นห้องนั่งเล่น
ห้องนั่งชิลนี่
ห้องนั่งชิลตรงนี้นะครับ
นะคะ ก็ไม่มีไฟนะคะทุกคนเพราะว่า
แม่มาถ่ายตรงนี้ให้เขาเห็นสิ
เราย้ายไฟไปไว้ตรงนู้นเดี๋ยวไฟเดี๋ยว มาอีกรอบนึงเดี๋ยวเราจะติดตั้งไฟกันตรงนี้นะทุกคนเนาะไปเซน
มาถ่ายตรงนี้ให้เขาเห็นห้องชิลสิ
เซนเดินเดินแนะนำเลย
แม่มาถ่ายตรงนี้เข้ามา
โอเคอันนี้ก็คือผ่านห้องครัวนะทุกคนอาหารการกินที่เราเตรียมเนาะอย่างที่เราบอกนะคะว่าเพียบทุกคน ก็ให้ดูกัน ไปแล้วเนาะอันนี้คือในห้องน้ำทุกเด็กๆอาบน้ำแบบเย็นสบายสระผมน้ำพอ เหลือเฟือนะทุกคนมา อ้าว
ดูห้องนั่งเล่นก่อน
ห้องนั่งเล่น ห้องนั่งเล่นคือห้องนี้นะคะทุกคนไม่มีใครนอนนะเขาไปนอนห้องแอร์กันหมดนะทุกคน
เดี๋ยวเอาไฟให้น้องเรียนนะ ให้เขาเห็นห้องนั่งเล่นมันจะได้แบบดูสว่างสว่าง
อ่ะ
จะได้ดูกว้างแค่ไหนเพราะว่าบ้านเรากว้าง นี่ครับห้องนั่งเล่นอยู่นี่ครับ
ห้องนั่งเล่นนะทุกคน
นอนอีก2คนยังได้เลยห้องนี้
นอน3คนก็ได้เดี๋ยวข้างหน้าเดี๋ยวเอาแอร์มาอีกเครื่องหนึ่ง
เนี่ยนอน2-3คนยังได้เลย
ใช่ นี่คืออีกห้องหนึ่งนะทุกคน
ใช่
คือตอนเช้านะคะเราก็จะเปิด ผ้าออกนะคะ แล้วก็เราจะเห็นวิวด้านนอกแบบตอนเย็นที่เรามายังไม่มืดเนาะเซนเนาะ
มาเนี่ย
คือแบบเราเห็นวิวแบบสวยมากๆเลยลมก็เย็น
เมื่อเช้าแม่ถ่ายไว้เพราะว่าหิวกันครับ
สบาย ใช่
รีบทำกับข้าวกินเพราะว่าลืมถ่ายหมดเลยเพราะว่าหิว ไม่ได้คิดเรื่องงานเรื่องอะไรเลย อยากกินข้าว
โอเค นี่คือในส่วนของห้องครัว
อันนี้ ห้องครัวห้องนั่งเล่นนะ นี่ห้องครัว
ใช่
เชิญมาดูห้องนอนพ่อกับแม่เลยครับ นี่ครับห้องนอนพ่อกับแม่อยู่นี่ครับ กว้างกว้าง แต่รู้สึกว่าห้องนอนพ่อกับแม่ได้ดูดีกว่าของลูกเนาะ
นี่ห้องนอน อีกห้องหนึ่งนะทุกคนอาเซนเดี๋ยวเราจะไปอีกห้องหนึ่งที่เราทำ
มาเลยมาเลย มาเลยมาเลย
โค้งเวลานี้อย่างนะ
น้ำเปล่า
อ่ะ ซินสวัสดีเพื่อนๆในช่องหน่อยสิลูก
สวัสดีค่ะเพื่อนๆเย็นเจี๊ยบเลยค่ะเพื่อน
เย็นไหมคะ แล้วไอ้ที่นอนอยู่นี่คืออะไรซิน
แล้ว
ฮะ
แล้ว
เดี๋ยวให้ดูซูม นี่คือน้องแมวนะทุกคน อันนี้คือแอร์นะคะแอร์เคลื่อนที่นะทุกคน
โคตรเย็นเลยอะแอร์เนี่ย
เย็นมากตอนนี้ในห้องคือกว้างมากนะคะทุกคน เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ให้ดูตรงนี้เสร็จนะคะให้ดูฝั่งนี้
นี่ใครนี่ใคร
สปายทำอะไรลูก
หายใจตอนนี้
เอาฟาเนลฟาเนลฟาเนลนี่มีอีกตัวหนึ่งค่ะทุกคนเส้นไฟ
นี่สเนลนอนสบายมากเลยดู
ดู
สลบไปแล้วนะครับ
นี่
สลบไปแล้วดู
ระวังตกใส่หัวสปาย
ผมห้าตัวดู
ไหนไหนเซนดูสปายเปิดผ้านี่ลูก
สบาย โอ
นี้่มีความอบอุ่นนะคะ
เอาไปใกล้เอาไปใกล้หน่อยแม่
เอาไปใกล้ๆหน่อยสรีนี่เดี๋ยวแม่ก็เห็นแล้วเนี่ยสปาย
อันนี้เป็นสมาชิกตัวที่เท่าไหร่นะ
ตัวที่เท่าไหร่
ตัวที่สอง
ใช่
เพราะว่าอีกหน่อยจะมีสมาชิกให้เพื่อนๆดูด้วยหลายตัวเลย
ใช่ใช่
มีหนูมีจระเข้มีทุกอย่าง
ห่มผ้าให้ด้วยโอ้ เนาะ เลิศ
อันนี้คนที่สมาชิกใหม่แนะนำตัวหน่อย
แนะนำตัวหน่อยค่ะทักทายคุณแม่หน่อยค่ะเดี๋ยวคุณแม่ได้เข้ามาดูในช่องแน่นอน
FC FC พันกว่าคน FC พันคน
ตายค่ะ
ชื่ออะไรนะคะ
ตายค่ะ
ชื่อสปายนะคะ
มาจากไหนคะ
เป็นลูกคนเล็กนะคะในบ้านนะคะ
มาจากไหนคะ
มาจากไหนคะ
อินเดียเหรอคะ
โอเคค่ะนี่คือห้องนอนของเด็กๆนะคะดูแบบอิจฉาฟาเนลมาก ชาแนลหรือว่าฟาเนลสปาย
ชาแนลค่ะ
จริงๆนะเปอร์เซ็นต์เอาไปตรงนู้นมันจะได้สว่าง
เหรอ
เพราะว่าเดี๋ยวแม่ใจนี่อยู่ระวังตกใส่หัวสปายนะ อันนี้คือในส่วนของตรงนี้นะคะเด็กๆเขานอนเย็นมากทุกคนโอ้โหมีความเย็นฉ่ำในห้องนี้คือแบบ นี่ลูกสาวนะคะ นี่แอร์เย็นนะทุกคน นี่คือห้องนี้มันเชื่อมต่อกันนะคะ นี่ห้องครัวแล้วก็ปิดนะคะ ไม่ให้แอร์มันออกนะจริงๆสามารถเปิดประตูนะคะ ตรงนี้ได้เพื่อให้แอร์แต่ว่าเราอยากจะให้มันแบบว่าแอร์มัน เย็นแบบ ฉ่ำแต่ถ้าสมมุติมันเปิดออกไปมันก็เย็นเหมือนกันนะแอร์เนี่ยมันทั่วถึงเพราะว่ามัน 9,000 BTU นะคะมันก็คือแอร์นี่มันเย็นทั้งห้องเลยนะคะแต่เราก็อยากจะปิดเพราะว่าอยากให้มันเป็นส่วนตัวเนาะ นี่ นะคะ วันนี้ได้ออกมา camping วันแรกนะทุกคนนะคะ ไฟก็ DC นะทุกคน แต่ไฟที่เราใช้อยู่ตอนนี้คือเป็นไฟ DC ในรถนะคะ แต่ แอร์ที่เราเปิดนี่คือเป็นไฟ ของสถานที่นะคะ จะปิดไฟ นี่นะปิดไฟ มันก็จะ มีความเป็นส่วนตัว นะคะ เพิ่มมากขึ้นนะคะ โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้เราดูกันนะคะว่าบรรยากาศตอนเช้ามันจะเป็นยังไงเนาะเซน
ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เนาะตอนเช้าเราถ่ายอีกรอบนึงเนาะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะผู้ชม ดูอีกทีนะครับว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงตอนเช้าตอนเปิดม่านตอน6 โมง 7 โมงนะครับ
โอเค
แต่ตอนนี้ขออนุญาตไป หลับ sleeping ก่อนนะครับทำเล่นโทรศัพท์สักนิดแล้วก็จะนอนแล้วสวดมนต์เพื่อนๆอย่าลืมสวดมนต์นั่งสมาธิด้วยนะครับ
ค่ะ สวดมนต์เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวตอนพรุ่งนี้เช้าเจอกันนะครับ
โอเค
บ๊ายบาย happy ฝันดี good night จุ๊บจุ๊บ
นี่